ขอยักกดรัวๆเลย เอ้า ครบแล้ว อ้าว
อันนี้ครบแล้วคือได้ทุกตัวแล้วนะ
เออได้ทุกตัวแล้วเอ้า แค่เนี้ย โอ้ เตรียมมาตั้งเยอะ ไอ ไม่ไหวละ แค่ละ อุ้ย เอาด
อุ้ยี เป็นเรื่อง เอาเรื่องอะเนี่ยห่างหายไปนานกลับมาลั่นแล้วเว้ย
โหคิดถึงจัด chigiri อุ้ย
อืม
โซแตก
ทำดีนะเนี่ย
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาพบกับ azurelatch กันอีกเช่นเคยนะครับผม ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับ azurelatch นะครับผมคือกว่าจะอัปเดตเนี่ยยังนานเลยนะครับผม แล้วดันมาอัปเดตตอนที่เปิดเรียนด้วยนะครับ ถือว่าแย่เลยนะครับผมก็เลยต้องมาอัดตอนประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยกว่าจะได้ลงก็อาจจะพรุ่งนี้ไม่ก็วันนี้นะ แล้วแต่ความเร็วและคุณภาพคลิปนะ <laughs> โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมคืออัปเดต chigiri เข้ามาและท่าทางต่างๆ emote ต่างๆ โค้ดใหม่แล้วก็นางิ rework นะครับ ก็อัปเดตมาเล็กๆ ไม่ได้อัปเดตใหญ่แบบเหมือนบาโลเหมือนบาโลกับคิงนะ เพราะว่ามันมีหลายตัว ช่างมันนะ <laughs> อันนี้ก็มีสองไอบาโลกับคิงเนี่ยมันมีสองคนนะ หรือสองตัวละครเข้ามานะ แล้วก็ปรับอะไรเล็กน้อยๆส่วนอันนี้นะครับมีแค่ chigiri กับอัปเดตนางิแล้วก็พวก เอ็ม วี พี นะ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ มารีวิวกันเลยดีกว่าเสียเวลานะครับผม โอเค skill หนึ่งมันเป็นการพุ่งกดกดได้สองรอบนะ คือพุ่งแล้วยิงนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่ครับ กดหนึ่งรอบปุ๊บ แล้วกดอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับเป็นการยิงแบบนี้เลยนะ ต่อไป skill ที่สองครับ สามารถกดได้สองรอบนะครับผม จะเป็นการเตะไปข้างหน้าเหมือนกระชากแล้วก็วิ่งนะตามไปนะ กดได้สองรอบนะปึ๊บแล้วก็กดอีกรอบครับ นี่เป็นการวิ่งอย่างนี้นะครับผมเป็นการแบบกระชากนะ ต่อไป skill ที่สามครับ มันคือ skill ยังไงอะวิ่งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้วิ่งอย่างเดียวเลย ถ้าสมมุติบอลอยู่ที่ตัวเรา มันจะวิ่งแค่จังหวะเดียวนะครับผม แต่ถ้าบอลอยู่อย่างนี้แล้วเรากดวิ่งครับ อ่า มันจะวิ่งอย่างนี้ต่อนะครับผม ถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับผม ไม่ไหวละแค่ละ อุ้ย เอาด
อุ้ยี เป็นเรื่อง เอาเรื่องอะเนี่ยห่างหายไปนานกลับมาลั่นแล้วเว้ย
โหคิดถึงจัด chigiri อุ้ย
อืม
โซแตก
ทำดีนะเนี่ย
เฟี้ยวเฟี้ยวอันนี้เฟี้ยว skill สี่สามารถแย่งได้นะครับ ดูครับปึ๊บ อ่า ประมาณนี้เลยนะ ท่านผู้ชมครับ skill ห้าสามารถแย่งบอลได้นะ ผมแนะนำให้อยู่ฝั่งนี้นะ ถ้าสมมติว่ามีบอลมันจะเป็นการวิ่งเข้าไปในสีทองแล้วก็ยิงนะ โอเคผมรีบกดละ เออ เดี๋ยวมันหมด นี่นะวิ่งไปแย่งแล้วเข้าสีทอง อันนี้เล็งค่อนข้างยากเลยนะ อุ้ยอันนี้ผมอยู่ในกรอบเขตโทษเลย หุย เอาดี และนี่คือท่า เอ็ม วี พี ใหม่ครับ นางิ ถามว่าเท่ไหมก็ได้เยอะ skill สามตอนตีสามารถแย่งบอลได้เหมือนกันนะครับผมบอลอยู่ที่ศัตรูแล้วเราก็กดนะ ประมาณนี้เลย นี่ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมเฟี้ยวจัด นี่แย่งงี้นะแล้วเราก็ ulti ต่อได้เลยนะ แบบเนี้ยแบบปึ๊บ เสือดาว โป้ง นั่นแหละ ท่าใหม่นะครับผู้ชมโคโจ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหไม่แก้บั๊ก
โอ้บักบักอันนี้บัก
รักเลยเพื่อน
และจังหวะนี้ตัวจบสกอร์ซัดเลยมะเนี่ย
เล่น โอ้ เฮวี่นี่อ่ะ
โอ้ย ท่าแม่งเปลี่ยนมาอย่างเฮ่
สงสัยจะดูโกบาเป็นตัว
กระชาก อุ้ยหายหมด
ไหลดิไหลไปดิ
ไหลไปดิ
ไหลไปดิ ไหลไปดิ skill ยิงมันยิงยากเลย
ไหลไปดิ
ว่ายิงธรรมดาไหม
ไหลไปด
ตัวไหม เอิอแต่ถ้ามึงพลาดอ่ะ
ดิบลิงก่อน
โดน
แล้ววิ่งก่อน
ไปดิ
ห้าเลย
มึงอืดอ่ะ กูมาลอย
อุ้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูยืนอยู่ตรงจุดทองพอดีโว้ เวอร์จัดมาดิ
เงียบฝีมือการเลี้ยงกูไปหมดแล้วอ่ะ
มาดิกระชาก
เฮ้ยเสียวเสียวซัดไปดิ
ป้อง
ตายดิรู้จักไหมเนี่ยบาสอ่ะ
ริมริมเส้นมันรอวิ่งนะริมเส้นรอวิ่งโอ้ไอตัวนี้แม่ง
เออ มึงอีโก้จังวะไม่เล่นบอลเป็นทีมเลยวะ
เฮ้ยมันยิงนะ สวย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สวยเฮีย
ไม่เล่นนานรู้สึกทำไมช้าจังวะรู้สึกอืดอ่ะ ลองยิงดู
โอ้โหอันนี้เล็งไม่ดี
โอ้
โอ้โหไม่ได้ด้วย โอ้
หมดเวลาแล้ว
ประตูออกมาตัดนี่ไง เขาเรียกว่าสัญชาตญาณเอาเอาเอา เฮ้ย ไม่ไหวละ <laughs> เขาเรียกว่าวิ่งไงถึงจะไม่ได้ยิง แต่อย่างน้อยก็น่าจะได้ยิง เฮ้ย เซฟได้ไงวะเดี๋ยวกูแย่งเดี๋ยวกูแย่ง เอ้า
เหี้ยตัวแม่งอย่างเกียร์เลย
ถูกแล้วถูก โอ้โห สวยโอ้แม่งเราว่าเราไม่ไหวว่ะเรามีทั้งสองคน
ตายที่เล่นจะเละ
ป้อง เรียบร้อย
โอ้โห เจ็บขาเจ็บขาอุ้ยแตะรอบดาบ โอ้โห
ไอ้เหี้ยเซฟได้ไงวะ โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้ว
กูต้อง โอเคโอโนโนสเตร
เฟกวันเล่อุ้ยใครแซกอิมเพอร์
โอ้โห
โอ้เรียบร้อย โอ้โหแล้วท่าไคเซอร์ด้วย
นี่เขาตัดหนักอยู่เลยตัวนี้
เอาเรื่องจัดโอเคคลิปนี้ก็ใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ